ลมเปลี่ยนทิศคดีจะพลิกหรือเปล่านะครับเพราะดูบรรยากาศของพ่อแม่พี่น้องประชาชนออกมาให้กำลังใจในเสี่ยแป้งเนี่ยนะครับเป็นจำนวนมากเหลือเชื่อนะฮะตอนนี้แกแฉออกมาเนี่ยนะครับปล่อยออกมา2 EP 2 คลิปนะฮะก็เป็นการแฉอยู่ที่คล้ายๆกับอยู่ที่สวนอยู่ที่ไร่นะครับอีกคลิปหนึ่งล่าสุดอันที่2เนี่ยอยู่ในห้องชัดเจนนะฮะแกกินหรูอยู่แกกินดีอยู่สบายนะครับแต่คนทำไมถึงให้กำลังใจนะ คือ คนให้กำลังใจเพราะเสี่ยแป้งแฉ ตำรวจตบทรัพย์ แล้วก็แฉอัยการคนหนึ่งเหมือนกับการแกขุดอะ แกแฉแล้วคนก็เหมือนกับจะเชื่อในสิ่งที่แป้งคือคนก็ไม่ได้บอกว่าแป้งดีนะครับแต่สิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาแฉออกมาเนี่ยคนกลับเห็นดีเห็นงามด้วย นะล่าสุดเนี่ยออกมาเปิดใจรอบสองขอบคุณคนที่ให้กำลังใจนะมี FC แล้วนะเสี่ยแป้งเนี่ยนะ <laughs> คุณผู้ชมครับมี FC นะก็บอกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการพิจารณาคดียอมรับว่าไปก่อเหตุปล้นจริงนะปล้นจริงและไปกับทุกคนที่กล่าวถึงนั่นแหละนะแต่ตนกลับเป็นคนเดียวที่ไม่ได้รับการประกันตัวซึ่งกระบวนการยุติธรรมของไทยอัยการกลับไม่ฟ้องทั้งที่เป็นผู้ร่วมวางแผนปล้นครั้งนี้พร้อมยืนยันว่าไม่เคยข่มขู่อัยการนะที่มีประเด็นก่อนหน้านี้ว่าไปข่มขู่ไม่เคยทำนะแสดงว่าเป็นมือที่สาม เข้ามาแทรกแซงสถานการณ์นะกุเรื่องอะว่ากันง่ายๆนะเพราะเสี่ยแป้งแกยืนยันนะซึ่งตนสงสัยว่าน่าจะเป็นผู้หวังร้ายเห็นไหมฮะเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้วิสามัญตนด้วยการกลั่นแกล้งทำเป็นเขียนจดหมายข่มขู่เพื่อให้ดูว่ามีความผิดนะอันนี้ประเด็นนั้นก็ชัดเจนนะฮะเสี่ยแป้งยังพูดในคลิปด้วยนะครับว่าอยากจะให้ดำเนินการเรื่องอัยการและพวกตนพร้อมจะเดินไปมอบตัวรับความผิดตามกระบวนการยุติธรรมแต่ถ้าเขายังไม่พาอัยการ พิจารณาคดีตนก็ไม่ไปถ้าไปก็เป็นศพเลย ไปเป็นศพเลยนะยอมตายว่าง่ายๆนะครับถ้าความเป็นธรรมไม่มีผมก็ไม่ไปถ้าผมทำผิดพลาดประการใดขออภัยสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยผมไม่เคยคิดจะต่อสู้ถ้าคนทำให้ชาวไทยหรือพี่น้องชาวบ้านเดือดร้อนนะก็ต้องขอโทษด้วยปรากฏว่า คุณผู้ชมครับพอแป้งเขาพูดออกไปแบบนั้นมีคนเข้ามาบอกว่านี่แหละลูกผู้ชายสุดยอดมากเสี่ย นี่แหละลูกผู้ชายเป็นกำลังใจชอบจริงๆคนแบบนี้สุดยอดเอาไอ้พวกหนักแผ่นดินมาให้หมดนายแน่มากๆสู้ๆยิ่งคนตามเยอะอยากรู้เยอะเขาไม่กล้าทำร้ายคุณง่ายๆแน่ทีมเสี่ยแป้งครับนะ คุณผู้ชมครับทีมเสี่ยแป้ง อย่างนี้ก็มีนะ มันเป็นอารมณ์ความรู้สึกของสังคมอะนะคุณผู้ชมอะอยู่ทีมใครอยู่ทีมตำรวจทีมอัยการหรือทีมเสี่ยแป้งหรืออยู่ข้างที่ถูกต้อง คือเรื่องนี้มันต้องแยกเป็นเรื่องเป็นเรื่องไปไงคือแกก็ไม่ปฏิเสธนะคดีปล้นแกนะแกก็ไม่ปฏิเสธว่าแกทำผิดกฎหมายตรงนี้นะแต่แกเห็นว่าเอ้าแล้วคนอื่นที่มีตำแหน่งแห่งหนเนี่ยทำไมถึงไม่โดนด้วยนะแล้วก็บอกว่ามีตำรวจในพื้นที่เนี่ยตบทรัพย์เป็นจำนวนมากทำไมไม่จัดการด้วยทุกคนเดือดร้อนกันหมดแกก็เลยต้องออกมาเปิดหน้าแชร์ ยังทนายเดชานะฮะมาดูทนายคลายทุกข์แกก็พูดประเด็นนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะ เสี่ยแป้งเป็นนักโทษหนีคดีคนเดียวที่หลายคนเอาใจช่วย นะให้เขารอดปลอดภัยเพื่อที่จะได้แฉตำรวจอัยการที่กลั่นแกล้งเขาเห็นไหม กลายเป็นนักโทษหนีคดีคนเดียว ที่หลายคนดันเอาใจช่วยให้ปลอดภัย เพื่อที่จะได้แฉตำรวจอัยการที่กลั่นแกล้งเขาคือ มันคือไงคุณผู้ชมครับ เกิดมาไม่เคยเห็นคือปกติ ถ้าจะหนีนะแป้งน่าจะหนีรอดแล้วนะเพราะตำรวจก็มึนหมดยังวนอยู่ในเขาอยู่เลยลงมาจากเขาตั้งนานแล้วนะ ไม่เห็นหัวแป้งนี่ประโยชน์แป้งก็หนีไปเลยสิ หนีไปเงียบๆไม่มีใครจับเขาได้แล้วดูทรงนะครับ แต่แป้งกลับออกมาซัดต่อ ซัดเป็นคลิปด้วยนะไม่ได้เป็นข้อมูลนะ ไม่ได้เป็นแค่เสียงนะเห็นหน้าตาเห็นสถานที่ชัดเจนเลยนะเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าที่เขาออกมารอบนี้เนี่ยเขาไม่ได้ต้องการหนีอย่างเดียวนะครับเขาออกมาสู้ และที่สำคัญเป็นการสู้กับตำรวจเป็นการสู้กับอัยการอีกต่างหาก บทสรุปสุดท้ายจะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว EasyYukhon คุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของ หลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับชุดละแค่เพียง390 บาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละ390 บาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ย10 ซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละอยากได้กาแฟที่กินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงอังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ำหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ำส้มน้ำมะพร้าวผสมให้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่เขา เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคน ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียง390 บาท1ชุดมี10ซองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็ inbox ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้40ปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อยเห็ดหลินจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พาร์กินสันและบำรุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้นถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาท ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจำ หัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอกเห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน B5 นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน B12 นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจำระบบประสาทหลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจ นะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไป รับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้ว มันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟ ผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วย ผมอยากมี โอ้มันเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกัน แล้วก็ตอบโจทย์ตัวเอง แล้วก็กินเองด้วยนะครับ ของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละ 390 บาทเท่านั้น ขอบพระคุณที่เอ็นดู และก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News EasyYukhon มาโดยตลอด ผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอน ขอบพระคุณครับ